สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมผลฝรั่งหงเป่าสือจ้า อื้อหือ หวานกรอบอร่อยจ้า ต้องเสียงเนี่ยกำลังดี ผ่าโชว์เลย ลูกนี้จะแก่กว่าลูกนี้หน่อย อร่อยทุกลูกจ้ะ รีบๆปลูกกันนะคะ